กลับมาอยู่กับเสรีดราม่ากันต่อนะครับ อย่างที่บอกนะครับ วันนี้เป็นรายการสดคุณผู้ชมสามารถคุยกับเราได้อะไปเรื่องของคุณเต้มงคลกิจ เขาเนี่ยนะครับ นำภาพแฉรัฐมนตรีรายหนึ่งที่ควงสาวไปเที่ยวทะเล ขี่เจ็ตสกีในช่วงโควิด บอกใบ้เป็นในๆว่าเปิดห้อง วี วี ไอ พี ปาร์ตี้กับชายหนุ่มแดนปาดิบ อ๋อนี่เราก็เบลอร์จนไม่เห็นภาพนะครับ โดยภาพเซตที่สองเนี่ยเป็นภาพจากห้อง วี วี ไอ พี แห่งหนึ่งนะครับ เป็นการทานอาหารญี่ปุ่น มีชายคนหนึ่งสวมแมสเห็นไหมครับ ควงห้าสาวไม่สวมแมส แล้วก็เขียนว่าจะไหวหรือพี่ปิดท้ายด้วยภาพสามคือห้อง วี วี ไอ พี ของคาราโอเกะหนึ่งหนุ่มโสด ร้องเพลงกับห้าเพตตี้เอ็นอัพ ระบุว่าตนยังมีภาพสวยๆ หลายแพ็คหลายแยกสถานที่คลิปหลายตอน กำลังทยอยส่งมา คนก็เข้าไปถล่มถล่มคอมเมนต์กันถล่มเลยจาน แล้วก็เดาว่ารัฐมนตรีรายนี้เป็นใคร จากนั้นคุณศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคม ก็มอบอำนาจให้ทนายส่วนตัวไปแจ้งความ กรณีเผยแพร่ข้อความมันเป็นเท็จ ในไลฟ์สดผ่าน เฟซบุ๊ก ของคุณมงคลกิจเขา แล้วก็ ระบุว่านายมงคลกิจระบุว่าศักดิ์สยามไปทองหล่อเมื่อปลายเดือนเมนามีนาคมทำให้เกิดคลัสเตอร์ทองหล่อก็ทำให้ความเสียหายนะครับ อาจารย์เอาอย่างนี้ ทำไมคุณมงคลกิจจะมั่นใจว่าแกปล่อยภาพแบบนี้
เอางี้
แล้วมันจะไม่โดนตำรวจจับ
ก๊อฟเราจะไปยุ่งกับเขาเลย
<laughs>
ให้เขาเป็นคดีความกันเองเราไม่เกี่ยวเราไม่ยุ่ง
อ่า ครับ
นะคะใครจะกล่าวหาอะไรใครรายการเราอย่าไปเอามา
อ่า
เดี๋ยวเราก็ติดร่างแหอีกไม่เอา
เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวเราสวยแต่อาจารย์เคยบอกกันว่าถ้าเราบริสุทธิ์ใจจริงเนี่ยควรออกมาแสดงความชัดเจน
ก็คือคนที่บริสุทธิ์ใจแต่ทีนี้เราก็ไม่รู้ใครบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์อย่าไปยุ่งกับเขา
อ่ะอาจารย์บอกว่าเรื่องนี้
อย่าไปยุ่งกับเขา
เรื่องนี้เสรีจะไม่ดราม่า
เราไม่ยุ่งกับเขาเพราะจริงๆรูปนั้นก็ไม่ได้บอกวันที่วันทาง
อ่า ใช่ไม่ยุ่งแต่ถ้าเปิดมาแล้วขอปิดหน่อยล่าสุดเนี่ยนะครับมีผู้ใช้ Facebook นามว่าเป็นคนดีนะคะอย่าทำร้ายค่ะ ระบุว่าเป็นสาวเซ็กซี่ในเจ็ตสกีนั่นเขาบอกบังเอิญไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนมารู้ที่หลังว่าเพื่อนในกลุ่มเป็นรุ่นน้องท่าน และภาพนี้เกิดขึ้นสิบแปดสิงหาคมหกสาม
พี่บอกแล้วเราไม่รู้วันที่วันทางเพราะฉะนั้นเราไม่เล่นเรื่องนี้เลย
อ่า เห็นไหมนางก็เห็นแล้วว่าเห็นไหม
เราไม่ขอพูดเราไม่ขอกล่าวหาอะไรใครทั้งสิ้นให้เขารับผิดชอบกันเอง
จบเรื่องนี้ว่าให้เป็นดราม่าระหว่างคุณมงคลกิจกับคุณศักดิ์สยาม
เราไม่ยุ่งเราไม่เกี่ยวนะคะเราไม่ขอกล่าวหาใครค่ะ
รอ รอดูว่าเขาฟ้องกันถึงไหนจบยังไงค่อยมาเล่า
อืม
<laughs> ข้ามเรื่องครับอาจารย์ไม่ไม่ดราม่าเรื่องนี้ดราม่าดีกว่าอาจารย์ อาจารย์เคยมีคนแบบโทรศัพท์มาขายประกันไหมครับ
มี
เวลาเราแบบไม่ซื้อเนี่ยเราไม่ซื้อเพราะเหตุใดบ้างอาจารย์
อ้าว ผ่อนไหวไหม
อ่า
ส่งไหวไหมอ่าเชื่อถือเขาไหม เรามีกรมธรรม์เยอะแล้วยังมันมีหลายเหตุ
และถ้าสมมุติว่าไม่ซื้อ ก็แยกย้ายถูกไหมอาจารย์
ไม่เคยมีใครโทรกลับมาด่า
อ่ะเรื่องนี้มันเกิดอย่างนี้ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเขาโพสต์ข้อความแคปหน้าจอ เอส เอ็ม เอส เอส เอ็ม เอส ด้วยนะคุณผู้ชมที่ตัวแทนขายประกันส่งมาทางโทรศัพท์ ข้อความว่า บัตรทองเตียงสนามรออยู่แล้วก็มีอีโมจิยิ้มคลิกคลิกอย่างนี้ เขาบอกว่าก็เลยนำเรื่องไปร้องเรียนที่บริษัทก็พูดเลยบริษัทพอเขาเปิดไปแล้วนะครับกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต ออกแถลงชัดเจนผ่าน Facebook ของเขาว่า สรุปอย่างนี้นะแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หลังจากมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วพฤติกรรมของตัวแทนคนดังกล่าวขัดต่อจรรยาบรรณจริยธรรมทางธุรกิจและมาตรฐานการบริการของบริษัท จึงดำเนินการให้ผู้แทนนั้นพ้นจากสภาพการเป็นตัวแทนของบริษัทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่บริษัทนะบริษัทเขาพูดส่วนผู้เสียหายบอกว่าพอได้รับคำขอโทษทั้งจากพนักงานขายที่ส่งมาเธอก็ไม่ติดใจเอาความทางบริษัทโทรมาชี้แจงเธอก็ขอบคุณบริษัทที่ไม่เพิกเฉย จริงๆเรื่องจบแล้วพนักงานรู้ตัวว่าผิดโทรมาขอโทษบริษัทรู้ว่าพนักงานผิดก็ปลดพนักงานออกคนที่ถูกกระทำก็รู้สึกว่าโอเคแกขอโทษแกขอโทษก็จบ แต่พอเรื่องแบบนี้อาจารย์เราเป็นคนค้าขาย เราส่งทุกอย่างให้ก็ได้แต่เราส่งอย่างนี้ได้จริงๆเหรออาจารย์
ส่งอะไร
ส่งข้อความแบบพออาจารย์บอกอาจารย์ก็มีประกันโควิดมาขายอาจารย์มันดีมากเลยนะครับอาจารย์
อ่า
อาจารย์บอกไม่ซื้อ
อ่า
พออาจารย์บอกไม่ซื้อได้อาจารย์บัตรทองรออยู่เตียงสนามรออยู่นะจ๊ะ
เขาเรียกว่าทำโดยไม่คิด
อ่า
แล้วเป็นไงอนาคตของตัวเอง
ดับวูบสิครับอาจารย์
คือเมื่อออกจากบริษัทนี้แล้วคิดว่าจะไปอยู่ที่บริษัทอื่นได้ไหม
ท่าทางจะยากเพราะอะไรไหมคุณผู้ชมมันมีการเอาหมายเลขนี้ไปเช็คปรากฏว่า มันมีข้อความที่เหมือนตำหนิติเตียนพฤติกรรมพนักงานคนนี้ตั้งหลายอย่างเช่น ขายประกันไม่ได้แล้วพาลูกค้าขายประกันมารยาทแย่ขายประกันหัวจุดๆสันดานจุดๆก่อกวน คือมีมารยาทมีไหม ขายประกันบริษัทนี้ไม่ต้องรับคือด่าเขาเยอะมากเลยอาจารย์
เพราะฉะนั้นก็คงไม่มีใครรับทำงานอนาคตเสียแล้วล่ะค่ะ
เอาอย่างนี้ ในฐานะคนซื้อก่อนจริงๆหลายคนนะเวลาแบบเหมือนบริษัทประกันโทรมาอย่างเงี้ยก็จะรีบวางสายเลยเราเป็นคนรับโทรศัพท์ก่อนเราจะปฏิเสธเขายังไงให้นุ่มนวลที่สุดครับอาจารย์
หมายความว่าไง
ฮัลโหลสวัสดีค่ะจากก๊อฟประกันภัยนะคะจะมาเสนอประกันภัยให้คุณดรเสรีค่ะ
ไม่สะดวกค่ะ
สักนิดหนึ่งนาทีได้ไหมคะ
คือจะไม่ซื้อไงคะจะเสียเวลาคุณเปล่าๆ
โอ้สวัสดีค่ะ เราก็จะแบบว่าไม่สะดวกไม่ซื้อเสียเวลาคุณเปล่าๆในฐานะคนขายอาจารย์เราก็อยากได้ลูกค้า
ขอบคุณค่ะ
เราจบ เนาะ จริงๆหลักการนี้มันไม่ต้องมาสอนกันเลยมันง่ายมากจริงๆ
คือเราไม่ค้นจะเป็นตำหนิของซื้อของขายก๊อฟเคยไปเลือกซื้อเสื้อผ้าแล้วสุดท้ายไม่ซื้อไหม
ครับ บ่อยลองด้วยลองเลยล่ะก็มันใส่แล้วไม่สวยนี่
เออ ใช่ เคยเดินเข้าไปในร้านเบเกอรี่แล้วดูแล้วก็เดินออกมาเฉยๆโดยไม่ซื้อมีไหม
หลายครั้งอาจารย์
เออทำไมทุกครั้งที่เราเข้าไปเราต้องซื้ออ่ะ
ไม่จำเป็น
คือบางทีเราอยากซื้อแต่เราไปดูแล้วมันไม่ถูกใจ
อ่า
มันไม่ใช่ของที่เราอยากได้ ใช่ไหมล่ะ
แม่ค้าก็จะไม่ไม่ควรด่า
เอออย่างเช่นเราอยากได้ฟรุตเค้กแต่ไปถึงมันไม่มีฟรุตเค้ก เราอยากได้เค้กกาแฟแต่มันมีแต่วานิลากับกับกับไอ้ช็อกโกแลตเราเลยเดินออกมาเราผิดเหรอ
ไม่ผิดดังนั้นห้ามด่าเอางี้เอาเรื่องนี้มาเล่าในฐานะผู้ให้บริการคุณไม่สามารถส่งข้อความแบบนี้มาได้และถ้ามันมีการตรวจสอบอนาคตจะหมดอย่างคนนี้เป็นต้น
เออ ค่ะ
เนาะอาจารย์เนาะ อ่ะไปต่ออาจารย์ชอบกินขนมอาลัวไหมครับอาลัวไหมครับ
ไม่กิน
เพราะมันหวานใช่ไหมอาจารย์
ใช่
นอกจากปกติเนี่ยไม่กินอยู่แล้วอาจารย์ดูภาพนี้มันเป็นภาพที่เรียกเสียงฮือฮาได้มากมาย มันเป็นอาลัว อาลัวรูปรสพระธรรมเขาบอกอย่างนี้เอารูปขึ้นมานี่อาจารย์ เขาทำเป็นรูปพระเลยอะ
ถามจริง ก๊อฟกล้ากัดไหม
ไม่กล้ากัด
เออ
แต่เขาขายดีมากเลยนะอาจารย์
ก็แล้วแต่คน
นี่เขาบอกแพ็คหนึ่ง เอาจริงมันดูสวยสวยนะสวยต้องบอกสวยแต่พอเป็นของกินอะ
พี่ไม่กัด
ไม่กล้ากัดเหมือนกันเนาะแต่ไม่ไม่ไม่รู้ยังไงล่ะครับเขาบอกว่ามาจากอันนี้เป็นร้านร้านหนึ่งเขารับออเดอร์กล่องหนึ่งเนี่ยหนึ่งร้อยบาทมีตามรูปเลยมียี่สิบชิ้นอาจารย์ออเดอร์รอคิวถึงสองอาทิตย์
ก๊อฟพี่ว่าก๊อฟไปสัมภาษณ์คนที่กัดดีกว่าเขากัดตรงไหน
ว่ากัดว่ากล้ากัดไหมเนาะ
ไม่เขากัดตรงไหนเขากล้ากัดอยู่แล้วไงเราไปถามคนที่เขากัดไปแล้วเนี่ยเขากัดตรงไหน แล้วตอนที่เขากัดเขารู้สึกยังไงทำไมเขาถึงกัด
ไม่รู้แหละรู้แต่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ออกมานายณรงค์ทรงอารมณ์ผู้อำนวยการบอกว่าเรื่องนี้ไม่เหมาะสมไม่ควรเอามาทำขนมเป็นสิ่งบูชาหากขนมเหลือบูดทิ้งขยะหมาแมวมาเขี่ยกินคนจะรู้สึกยังไง
ถูกต้อง
นะครับแล้วก็
เขาพูดถูก
เราไปสอบถามเจ้าของที่ทำเขาบอกตอนนี้ไม่ได้ทำแล้ว เนื่องจากไม่มีคนช่วยจึงหยุดออเดอร์แต่ทยอยทำออเดอร์ที่มีอยู่ให้หมดอยู่
<laughs> หยุดเพราะไม่มีคนทำไม่ใช่หยุดเพราะรู้สึกว่ามันไม่ดีอ่ะ
แล้วที่สำคัญนะไม่คิดว่าอาลุอาลัวทรงทรงพระเครื่องอีกหากเกิดปัญหาส่วนตัวไม่มีเจตนาจะลบหลู่แต่เห็นพิมพ์พระเครื่องน่าสนใจก็เลยนำมาเป็นจุดขาย และที่กลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์สุดๆก็คือมีเจ้าหน้าที่ทหาร สามสี่ คนไปที่บ้านของคนทำขนม จนคนมองว่าร้านยังไม่ทำผิดกฎหมายไม่ใช่ผู้ต้องหาทำไมถึงทำขนาดนี้
โอเคด่ากันเลย
สุดท้ายอ่ะอีกนิด
อยากด่าอะไรก็ด่า
พระมหาไพวันเนี่ยก็ออกมาบอกว่ารุ่นนี้มีไว้ไม่อดหิวหิวก็หยิบมากินเรียกว่ารุ่นกูให้มึงอิ่ม คือพระมหาไพวันนี่แกมองว่า ไม่ได้เป็นเรื่องลบหลู่อะไรพร้อมกับเคารพความเห็นคนที่รับไม่ได้แต่ฝากบอกไว้ว่าอย่างนี้นะครับ คนที่ซีเรียสเรื่องการปรามาสพระพุทธเจ้าในรูปแบบของขนม ช่วยไปซีเรียสเวลาคนเอาพระพุทธเจ้าไปทำเป็นของขลังไปทำเป็นเครื่องไสยศาสตร์อวดสรรพคุณไปทำเป็นของเชิงพาณิชย์ค้าขายหลอกคนด้วยนะครับ
อ่ะก็สมมติว่าที่นี่ก็ห้ามเอาอาหารมากิน
ครับ
แล้วก๊อฟอาหารมากิน ก๊อฟก็บอกอาจารย์เสรีก็กินการที่พี่ก็กินน่ะก็พ้นผิดไหม
ไม่เพราะก็กินไปแล้วผิดกฎ
เราต่างคนต่างผิด
แต่ใครผิดก่อนผิดหลังก็ผิดทั้งคู่
ผิดทั้งคู่ไม่ใช่บอก เออไปว่าคนทำพุทธพาณิชย์สิจะมาว่าตรงนี้ทำไมผิดทั้งคู่ค่ะ
มันไม่เหมาะสมเนาะอาจารย์เนาะ
เออคือไม่ได้บอกว่ามาว่าตรงนี้ทำไมไม่ว่าตรงโน้นก็ผิดทั้งคู่แหละ ไม่ใช่เราไม่ว่า ก็ว่าคนที่เขาไม่พอใจกับพุทธพาณิชย์มีไหม
มีครับ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าไม่มีใครว่ามี งั้นคนนั้นอาจจะเป็นคนเดียวกันก็ได้นะ
อ่า
คนที่มองว่าเอา
ทำขนมไม่โอเค
อ่าและพุทธพาณิชย์ก็ไม่โอเคเพราะฉะนั้นจะมาพูดบอกว่ามาว่าอะไรตรงนี้ทำไมไม่ว่าตรงนู้นเขาก็ว่า
เอาพระไปขายไม่โอเค อ่า เอาเป็นว่าถ้าผิดตรงไหน ไม่ต้องไปเปรียบเทียบคนอื่นผิดหรือเปล่าก่อน
อ่าฮะ
ถ้าผิดก็เลิกทำ
ไม่ใช่บอกก็ไม่ได้กินคนเดียวอาจารย์ก็กิน
เอออาจารย์ก็กินนี่ตากล้องก็กิน
เออ
แกก็ผิดตั้งแต่ต้นไง
แล้วถามว่าถ้าเกิดพี่ก็กินเนี่ยก็พ้นผิดไหม
ไม่พ้น
เออก็นั่นไง
ง่ายมากก็ว่าคำตอบของอาจารย์ชัดเจนไม่ว่าเราจะผิดคนที่หนึ่งผิดคนที่สองหรือหรือผิดคนที่สาม
หรือผิดเรื่องไหนอ่ะผิดก็คือผิด
ผิดก็คือผิดใช่ผิดก็คือผิดจบนะครับ
ถ้าพุทธพาณิชย์ผิดอันนี้ก็ผิดไม่ได้แปลว่าถ้าเกิดพุทธพาณิชย์ไม่ผิดอันนี้ก็เลยจะไม่ผิดกันเหรอไม่ใช่
ก็ผิด ไม่ใช่ผิดก็คือผิดคำตอบของเรื่องนี้ง่ายจริงๆนะครับ
แต่ตรงนี้เราไม่ได้บอกผิดไม่ไม่ไม่บอกว่าผิดนะ
บอกว่าไม่เหมาะสมใช่
ไม่เหมาะสมและตัวเราไม่เอาแต่คนอื่นจะเอาก็ว่ากันไป
ใช่ก็อย่างนี้ว่าถ้าสมมติมีคนส่งให้ทาน ถ้าจะต้องทานก็คงยัดเข้าไปทั้งอันเลยอาจารย์ให้มัน
โอ้ไม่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 
แบบเข้าไปเลยมัน
ไม่เอาพี่
กัดไม่ไหวนะอาจารย์
พี่คืนค่ะ
เนาะ
พี่คืน
อย่างที่อาจารย์บอกต้องไปถามคนที่สั่งซื้อนั่นแหละว่าซื้อไปทำไมกินตอนไหนกินยังไง
กัดตรงไหนเนี่ยแค่เนี้ย
อ่ะกัดตรงไหนนี่แหละครับ
โอ้โหให้กัดตรงคอแล้วให้เศียรพระกับองค์พระอยู่แยกกันนี้ไหวเหรอ
เนื้อกัดทานแล้วก็ถึงบอกอ่ะไหนดูมีข้อความจากทางบ้านใช่ไหมเรื่องนี้อ่ะส่งข้อความขึ้นมาหน่อย ข้อความถามว่า เป็นคนชอบอาลัวมากๆแต่แบบพระไม่กล้ากินค่ะ
เหมือนกันค่ะ
อาจารย์เนี่ยไม่ชอบแล้วก็ไม่กล้ากินเหมือนกัน ก็กินได้น้อยก็ไม่กล้ากินเหมือนกันคุณผู้ชมมีอีกไหมมีข้อความอีกไหม ถ้าไม่มีจะไปข้อเรื่องต่อไปเรื่องนี้เกิดขึ้นเสมอ อาจารย์อยู่ในหมู่บ้าน เคยรำคาญเพื่อนบ้านเรื่องอะไรบ้างครับ
เออจูงหมามาขี้หน้าบ้าน
ถ้าเขาจูงหมามาขี้แล้วเก็บไปก็ไม่น่ารำคาญเนอะ
ไม่ว่ากันอ่า
ส่วนใหญ่เขาจะขี้แล้วทิ้งไว้เลยอย่างเงี้ยเหรอครับ
อ่าฮะ
แล้วอาจารย์จัดการยังไงบอกเขาหรือว่าไง
ไม่ พี่เฉย ไม่อยากมีเรื่องกับใคร
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่
เก็บความไม่พอใจไว้ในใจ
เนาะ นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งอาจารย์เขาบอกว่ามีคนโพสต์ เฟซบุ๊ก ผ้าผ้าอนามัยใช้แล้วสองแผ่น เนี่ยแขวนอยู่อย่างนี้อาจารย์ แขวนไว้บนราวตากผ้านำมาวางไว้เพื่อจองที่จอดรถบริเวณฝั่งตรงข้ามตึกคิวของเคหะสุขสวัสดิ์ แถวราชบูรณะพร้อมบรรยายว่า อาหารละย่านนี้อร่อยมากมายแต่เหลือบเห็นภาพผ้าอนามัยใช้แล้วห้อยอยู่ที่ราวตากผ้า ที่ร้านหนึ่งนำมาแขวนไว้เพื่อกันที่ก็ต้องรีบกลับบ้านทันที แต่โหดเหมือนกันเนาะ ซึ่งเขาบอกว่าเรื่องนี้อาจารย์สร้างความลำบากใจแล้วก็เดือดร้อนให้พ่อค้าแม่ค้าและลูกค้าที่ไปซื้อของย่านนี้มาก ล่าสุดเขาบอกเกิดเหตุทะเลาะวิวาทเลยจนตำรวจราชบูรณะต้องเผยบอกว่าไปดูแลความความวุ่นวายมันอย่างนี้ คู่กรณีเป็นเพื่อนบ้านโครงการเดียวกันเขาแย่งที่จอดรถกันเจ้าของร้านอายุสี่สิบปีบอกว่าได้ใช้ราวตากผ้าเนี่ยแขวนผ้าอนามัยอยู่ ทุ่มใส่รถของนางอีกคนหนึ่งที่มาจอด ไม่ยอมให้นางจอด ซึ่งรถ Honda Jazz ของคุณปุ้ยเนี่ยตัวถังด้านหน้าก็เลยเป็นรอยเบื้องต้นก็เก็บหลักฐานไว้นอกจากนี้ทั้งคู่มีปัญหากันก่อนหน้านี้คือเรื่องจอดรถนี่แหละ ซึ่งที่จอดรถเนี่ยต้องบอกไปที่ส่วนกลางเนี่ยเขาทุ่มใส่กันแบบนี้อาจารย์ ซึ่ง ก่อนหน้านี้ เขาก็มีปัญหากันเขาบอกว่าก็เคลียร์กันหลายครั้งมีครั้งหนึ่งนะครับเจ้าของรถนี่นะครับ ได้ย้ายราวตากผ้าอนามัยไปที่อื่น ทำให้เจ้าของราวตากผ้าโมโหเขาทำไงรู้ไหมอาจารย์ เอาอุจจาระมาปาใส่รถจนเลอะเทอะ ทำให้เจ้าของรถบันดาลโทสะเอาถังกระถางต้นไม้ไปขว้างใส่หน้าร้าน โอ้ยอาจารย์เขาก็ตีกันไม่เลิกจริงๆอะครับ ดูสิสงสารตำรวจต้องไปจับอะไรแบบนั้น อาจารย์ เรื่องแบบนี้เป็นเหมือนเรื่องเล็กน้อยในหมู่บ้าน แต่เวลามันทำนานไปนานไปความอดทนหมด เราแก้ไขเรื่องนี้ยังไงดีอาจารย์
มันก็ต้องมีกฎกติกาที่นิติออกมาอย่างชัดเจน
อ่ะอย่างนี้ถ้าเป็นตามภาพเนี่ยต้องไม่แขวน ผ้าหน้าบ้านอย่างนั้น
เอางี้ ถ้าเป็นพื้นที่ส่วนกลางจองไม่ได้ first come first serve ใครมาก่อนก็ได้สิ ถูกไหม
ถูก งั้นคุณป้านี่ก็ไม่ควรเอานี่มาแขวน
ไม่ควร
ดังนั้นสมมติว่าไป
คือไม่ควรจะขวางเอางี้แล้วกันคือสิ่งหนึ่งที่เป็นกฎหมายแต่พวกเราไม่ทำตามกฎหมายกันนะคะ ถามว่ากทมเคยประกาศไหม ว่าถ้าใครเอาปี๊บมาวางเอาเก้าอี้มาวางเอาไม้มาขวาง ถนนหลวงซึ่งไม่ใช่เป็นที่ของใครเพื่อกันไม่ให้คนเอารถไปจอดผิดนะ
ผิดกฎหมายใช่เราเคยคุยหลายครั้ง
เอาแล้วเราเคยไปแจ้งไหม
ไม่เคย
เราก็ไม่ยุ่งด้วย
แล้วก็เห็นก็ว่างกันเละเทะไปหมด
เออแล้วเราก็ไม่ยุ่งด้วย แค่นั้นเองแต่จริงๆเนี่ยกทมเขาบอกแล้วถ่ายรูปไปฟ้องได้ เพราะถนนหลวงไม่ใช่ที่ของเขา
เป็นที่ส่วนรวม
เป็นที่ส่วนรวมใครมา ก่อนก็ได้จอด ใช่ไหมคะ
และถ้าเป็นที่ห้ามจอดตำรวจจราจรก็จะมีหน้าที่มาจัดการไม่ใช่คุณด้วย
ถูกต้อง ถ้าเป็นที่ห้ามจอดตำรวจจะมาจัดการแต่ส่วนใหญ่ที่มีปัญหาคือที่ที่จอดได้ แล้วก็เสร็จแล้วคนที่เป็นหน้าร้านเขาอะ
หน้าร้านเขาจะเอาอะไรมาตั้งขวาง
เขาจะเอาปี๊บมาวางเอาเก้าอี้มาวางอ่านะครับเพื่อไม่ให้คนมาจอด
อาจารย์หรือว่ากฎหมายกฎหมายบ้านเรามันอ่อนมันไม่รุนแรงเลยไม่กลัวกัน
ไม่กฎหมายมันไม่ได้อ่อนแต่คนบังคับใช้กฎหมายอ่อน
ครับ ต่างหากที่อ่อนอ่ะ
เอางี้ถ้าก๊อฟเห็นนะก๊อฟฟ้องไหมล่ะ
ก็ไม่อยากยุ่งก็ผ่าน
เออนั่นไง แล้วเราจะไปบอกกฎหมายอ่อนได้ไงกฎหมายเขาเขียนว่าไม่ได้อ่อนอะไรแต่เรานั่นแหละอ่อน
หรืออย่างนี้สมมติก็ไปแจ้งเขาแบบไม่มีเจ้าทุกข์เขาก็ทำไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์เหมือนโทรไปแบบนี่ เขตจตุจักร ตรงลาดพร้าวซอยหนึ่งอ่ะโอ้ยวางกันเยอะแยะเลยอย่างเงี้ยเขาจะมาตรวจไหมอาจารย์
มันไม่ใช่คดีแพ่งถ้าคดีแพ่งต้องมีผู้เสียหายนี่คดีอาญา
ก็สามารถแจ้งได้
ใช่
เออและนี่ในหมู่บ้านเนี่ย
เขาทำผิดต่อสาธารณะ เพราะฉะนั้นในหมู่บ้านตรงนั้นที่สาธารณะหรือเปล่าแต่ก่อนจะถึงตำรวจนะนิติจัดการก่อนได้ไหม
เนาะ ก็ก็เห็นหลายรายนะการทะเลาะกันในหมู่บ้านเนี่ย มันก็เกิดกับ มันไม่เหมือนที่อาจารย์ทำอ่ะเก็บความโกรธไว้ในใจอันนี้เขาจะปล่อยความโกรธออกมาเลยอาจารย์
พี่ไม่อยากยุ่งกับใครพี่ต้องการอยู่ตรงนั้นนานๆ
อาจารย์บอกว่าเราก็ถ้าไม่เดือดร้อนจนเราทนไม่ไหวเราก็ทำใจ
เออถ้าเกิดเรามีเรื่องเราจะอยู่ตรงนั้นไม่ได้นะ
ใช่เพราะบ้านมันไม่ได้ย้ายได้ง่ายๆเนอะอาจารย์เนอะ
เออบ้านเราไม่ใช่จะย้ายบ้านได้ง่ายๆเคยขนของย้ายบ้านไหม
มันกุ้มใจนะ
เออ
อ่ะ นี่
ทนเอา
นี่คือห้าเรื่องอย่างที่อาจารย์บอกทุกที่มีกฎของเขา ดังนั้นก็ดูแลกฎดีๆเอาวันนี้
นิติช่วยดูแลหน่อย
ไหนเอาทางทางทีมงานบอกว่าแผนที่ได้แล้วไหนไหนขึ้นมาให้ดูหน่อยทีมงานไปจัดการเรื่องแผนที่มานะครับว่า เดี๋ยวนะคุณผู้ชม ทีมงานไปเข้าที่ Facebook คุณแพทมาให้นี่
นั่นแหละกดดูได้เลย
คุณผู้ชมสาสามารถไปเช็คได้นี่ อย่างเนี้ยเห็นไหมญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่งได้ศูนย์ตอนนี้คือ ศูนย์จุดแปด เองอาจารย์
ก็นั่นแหละพี่บอก
เกาหลีใต้คือ ศูนย์จุดสาม เห็นไหม
เออไปดูสิ
นี่คุณผู้ชมใครด่านะเอานี้ไปให้ดูเขาดูที เกาหลีใต้ ศูนย์จุดสาม อาจารย์ญี่ปุ่น ศูนย์จุดหก นิวซีแลนด์เพิ่งได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราอ่ะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เรา สองเปอร์เซ็นต์ มากกว่าเขาอีก ออสเตรเลียอันนี้ไม่ได้มีบอกเปอร์เซ็นต์มาไม่ได้บอกเปอร์เซ็นต์
เออก็บอกมีบางประเทศไม่ใส่ไว้
อ่า
คุณแพทเขาเขียนว่ามีบางประเทศไม่ใส่ไว้
เห็นไหมมันมันจะบอกไว้หมดเลย คุณอยากเปรียบเทียบกับประเทศอะไรเอาเลยไหนดูมีอีกไหมนี่ยุโรปแคนาดาบราซิลเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เนี่ยอย่างอินเดียก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่าพอๆกับเรา
เออ
นี่อ่ะมากลับมาเมื่อกี้ฉันเห็นฟิลิปปินส์อยากดู Southeast Asia เมื่อกี้มีฟิลิปปินส์ก่อนหน้าแผ่นนี้คุณผู้ชมดูไปเรื่อยๆนะ ปึ๊บไปอีกครับอันนี้ก็จะเป็นสวิตนี่ฟิลิปปินส์เห็นไหม ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์
เออ
ไต้หวันไม่ได้บอกไว้อินโดนั่น สองจุดเจ็ด เราประมาณประมาณอินโด
อ่าเลยโดนครับ
สิงคโปร์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะมากหน่อย
อันนั้นเร็วหน่อย
มาเลเท่าพอๆกับเรานะคุณผู้ชมอย่ามานะ
แต่ว่าสิงคโปร์เขาเยอะเพราะอะไรรู้ไหมประชากรเขาน้อย
ใช่ประชากรเขาน้อย ดูสิคุณผู้ชมเห็นไหมเวลาเราบอกว่าเนี่ยฉีดน้อยฉีดน้อย ข้อมูลพวกนี้ไม่ลวงนะประเทศไทยตอนนี้ขึ้นตอนนี้มัน ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าฉีดไปประมาณ หนึ่งจุดสาม นะครับ ประมาณนั้น
คือเวลาทำอะไรเนี่ยต้องเทียบเป็นสัดส่วนอย่าเอาตัวเลข คือถ้าเราไปดูการฉีดในประเทศที่ประชากรเยอะอย่างเช่นอินเดียจีนอเมริกาอินโดนีเซียโอ้โหรับรองได้ตัวเลขเนี่ยสูงแต่พอเทียบเป็นสัดส่วนต่อประชากรที่มีเนี่ยมันไม่ได้สูงเพราะคนเขาเยอะ
ครับ ดังนั้นจะจะพูดจะอะไรก็ เขาเรียกอะไรหาข้อมูลเยอะๆ
หาข้อมูลและคิดเชิงวิทยาศาสตร์หน่อยสิ
เพราะว่าโลกออนไลน์คุณพิมพ์อะไรก็ได้ พิมพ์อะไรก็ได้เลยอ่ะ ถ้าเขามาฟ้องก็จะซวยไปเนี่ยดูสิ อ่ะเดี๋ยวใครใครอยากรู้ก็ไปไปไปตามนะครับกลับมาที่หน้า Facebook คุณพี่เขาอีกทีนึง เดี๋ยวเขาว่าเขาจะไปตามหน่อยเราจะได้เห็นเนาะ
เออ
อ่ะมีข้อความจากทางบ้านมาไหมเวลาใกล้หมดแล้วไหนดูซิ ข้อความจากทางบ้านนะ ต้องบอกนะวันนี้เราสองคนเนี่ยอ่ะเขาบอกขอให้อาจารย์เสรีช่วยเตือนสติ เรียกจิตสำนึกผู้ป่วยที่อยู่โรงพยาบาลสนามที่เสียสติ เช่น ให้เจ้าหน้าที่ไปซื้อลอตเตอรี่ ใช้ไปซื้อของ จับกลุ่มเต้นหรือทำอะไรรบกวนส่วนรวม
ใช่ คือเราไม่ได้อยู่คนเดียวไม่ใช่บ้านเราส่วนตัวไม่ใช่ห้องส่วนตัวที่โรงแรม
ครับ
ทำอะไรก็เคารพสิทธิคนอื่นเขาด้วยนะคะ
เนาะฝากเอาไว้ด้วยมีข้อความอีกไหม ข้อความมาได้ครับ คนที่แขวนผ้าอนามัยใช้แล้ว เป็นคนนิสัยทุเรศน่ารังเกียจที่สุดย้ายบ้านอย่างเดียวเสียสุขภาพจิต
ใช่
อย่างที่บอกมันย้ายบ้านยากไง
มันย้ายยากค่ะ
บ้านมันย้ายยากจริงๆถ้าเป็นห้องเช่าย้ายหนีอยู่แล้ว เนาะไม่มีข้อความแล้วเนาะเวลาหมดแล้วเนาะอ่ะอาจารย์ครับสุดท้ายแล้วให้อาจารย์ฝากข้อคิดกับคุณผู้ชมทางบ้านเราหน่อยดีกว่า
เรื่องโควิด เรื่องวัคซีน ฟังหมอพูดอย่าฟังหมาเห่า
อย่างที่อาจารย์บอกแล้วใน Facebook เราอาจารย์คนส่วนใหญ่ก็มาบอกว่าลงทะเบียนได้ คนที่ลงทะเบียนได้นะคุณผู้ชมก็ฝากหน่อย โพสต์
ช่วยพูดเยอะๆ
ช่วยพูดเยอะๆถ้าได้ลงเงียบคนไม่ได้น้อยๆเขาเสียงดังขึ้นมาเนาะเอาวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับก่อนจากกันขอบคุณ True ห้าจี อัจฉริยภาพสู่โลกใหม่ที่ยั่งยืนของเราอาจารย์เสรีก๊อฟและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ